สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับช่วงบ่ายวันนี้ก็อยู่กับ Goodjob Sport เช่นเคยนะครับผมวันนี้พบกับงานพิมพ์สดๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับวันนี้เป็นของทีม ดูออเดอร์ก่อนนะฮะ ทีมยอดแอร์นะครับเสื้อช่างแอร์นะครับช่วงนี้เสื้อช่างแอร์ก็ขายดีนะครับเพราะว่าอากาศร้อนนะครับกิจการแอร์ก็เลยแบบ สะพัดมากนะครับลูกค้าก็ต้องติดแอร์เพิ่มนะครับเพราะฉะนั้น ช่างแอร์ก็ต้องการใช้เสื้อทีมงานนะครับดูครับ ความคมชัดของรายละเอียดงานนะครับสุดยอดจริงๆครับต้อง Goodjob Sport เท่านั้นนะครับ สั่งทำเสื้อทีมกันได้เลยครับขั้นต่ำสิบตัวนะครับ สนใจก็ทักแชทเข้ามาได้ทันทีเลยนะครับ มีบริการ ตอบแชทโดยแอดมินผู้ชำนาญการดูแลท่านอย่างดีนะครับผมนี่ครับ นี่ก็พิมพ์กันไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ Goodjob Sport ของเรามีตัวตนอยู่จริงนะครับ อยากย้ำให้ทุกท่านได้รู้เลยนะครับว่าเรามีตัวตนอยู่จริงนะครับแล้วก็พร้อม ส่งความสุขนะครับนั่นก็คือเสื้อผ้า ที่จะทำให้ สำนักงานหน่วยงานของคุณนะครับมีพลัง ขึ้นมาทันทีเมื่อได้ใส่ ไอเทมก็คือ เสื้อกลุ่มเสื้อทีมจากเราเลยแหละครับ ใส่ไปแล้วมีพลังในการทำงานเพิ่มนะครับ <laughs> โอเคครับผมไปพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ